สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องภาษาถิ่นค่ะ ภาษาถิ่นนะคะ ก่อนที่เราจะรู้จักภาษาถิ่น ในภาษาไทยนะคะ จะมีภาษาอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือภาษาไทยมาตรฐานแล้วก็ภาษาถิ่นค่ะ ภาษาไทยมาตรฐานคืออะไร ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ก็คือภาษาไทยกลางที่ใช้ใน ระบบราชการหรือว่าเป็นภาษาราชการนะคะ ที่ใช้สำหรับสื่อสารกันทั่วประเทศนะคะ ใช้ในการเรียนการสอนค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันค่ะ ทุกคนในประเทศเรานะคะ เวลาเราไปเรียนที่โรงเรียน ไม่ว่าภาคไหนก็ตามเราต้องใช้ภาษากลาง เวลาคุยกันติดต่อสื่อสารจะได้เข้าใจตรงกัน เพราะอะไร เพราะว่าภาษาถิ่น ภาษาถิ่นคืออะไร ภาษาถิ่นก็คือภาษาพื้นเมืองค่ะ หรือว่าภาษาที่ใช้ในแต่ละท้องถิ่นของชาวบ้านในพื้นที่นั้นๆ ซึ่งในแต่ละที่นะคะก็จะมีภาษาที่แตกต่างกันค่ะ แล้วแต่หมู่คณะนะคะ มีสำเนียงที่ใช้ต่างกัน กระทั่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนกัน ใช้ภาษาถิ่นเดียวกัน ยังสำเนียงแล้วก็บางครั้งเขาเรียกว่าใช้คำที่แตกต่างกันนะคะ เวลาไปคุยเนี่ยก็จะทำให้ไม่เข้าใจกัน ภาษาถิ่นนะคะจะมีแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ คือภาษาเหนือ ภาษาอีสาน แล้วก็ภาษาใต้นะคะ เรารู้จักภาษาถิ่นกันแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัด นักเรียนเปิดหนังสือตามคุณครูเลยนะคะ แบบฝึกหัดของเราจะอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยหก อ่ะทีนี้นะคะนักเรียนเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะทำแบบฝึกหัดเปิดหนังสือแบบฝึกหัดของเราไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกค่ะ เรามาดูภาษาเหนือกันก่อนนะคะ ภาษาเหนือวันนี้นะคะ คุณครูจะลองเป็นสาวเหนือดู จริงๆคุณครูไม่ใช่สาวเหนือนะเอาเดี๋ยวจะลองออกเสียงให้นักเรียนฟัง แม่อุ๊ยฮื้อปี้สาวไปกาดมั่ว ซื่อจิ้นงัวมาแยะแกงอ่อม เรามาดูกันนะคะว่ามันแปลว่าอะไร แม่อุ้ย มีคนเหนือไหมนะแถวนี้แม่อุ้ยแปลว่าอะไรคะ แม่อุ้ยแปลว่า ยาย ฮื้อ อ้าว แปลว่าอะไร ฮื้อแปลว่าให้ ปี้สาวค่ะ ปี้สาวเด็กๆน่าจะเดาได้ แปลว่าพี่สาวนั่นเอง ไปที่กาดมั่ว กาดมั่วคืออะไรนะคะ นักเรียนโยงในหนังสือนักเรียนให้ถูกนะคะ คือตลาดสดนะคะ กาดมั่วก็คือตลาดสด ซื้อ อ่า ซื้ออันนี้คือซื้อนั่นเอง ซื้อจิ้นงัว จิ้นวัว อ่ะคุณครูพิมพ์ผิดนิดหน่อยไม่เป็นไรคะ จิ้นงัวนั่นคือก็คือเนื้อวัวนั่นเองนะคะ มาเยะเยะแปลว่าอะไรลองเดาสิคะเยะแปลว่าทำค่ะ อ่ะ นะคะนักเรียนคะอย่าลืมใช้ไม้บรรทัดขีดให้ตรงนะคะทำงานให้เรียบร้อยสวยงามต่อไปเรามาดูภาษาอีสานนี่อันนี้คุณครูถนัดเลยนะคะเพราะคุณครูเป็นสาวอีสานนั่นเองอ่าว่ายังไง แม่มาหับข่อยอยู่โรงเรียนเฮายางเมือเฮือนน้ำกัน อ่าเห็นไหมคะนักเรียนว่าคุณครูอ่านเนี่ยบางทีถ้ามีคนอีสานตรงนี้ก็จะอ่านไม่เหมือนกับคุณครูจริงๆถ้าถ้าแถวบ้านคุณครูเนี่ยคำว่าคำนี้คำว่าเมือเฮือนเนี่ยแถวบ้านคุณครูจะออกเสียงเป็นประมาณว่าอะไรล่ะเมียเฮียนนะคะบางคนนะบางคนก็จะออกแบบนี้แบบพูดไม่ค่อยชัดเจนนั่นเองนะคะอ่า นี่นะคะคำว่าเมือเฮือนเนี่ยเมียเฮือนอ่ะทีนี้เรามาดูความหมายนะคะฮับแปลว่าอะไรรับนั่นเอง ค่อย ถ้าจริงๆเนี่ยภาษาเพราะถ้าเราออกเป็นภาษาอีสานจะบอกว่าข่อยนะคะนักเรียนค่อยแปลว่าฉันค่ะ ยู อ่ายูเอาคุณครูพิมพ์ตกคำว่าอยู่ข้างบนนะคะไม่เป็นไรยูแปลว่าที่ค่ะคำต่อไป how นะคะ how แปลว่าอะไรแปลว่า how แปลว่า เราค่ะพวกเรา ย่างย่างแปลว่าเดินนะคะเมือเฮือนแปลว่ากลับบ้านค่ะและนำกันก็แปลว่าด้วยกันนั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูนะคะภาษาถิ่นต่อไปคือภาษาใต้นั่นเองอ้าวภาษาถิ่นใต้อันนี้เป็นคำขวัญนะคะคำขวัญ คำขวัญจังหวัดอะไรนะคุณครูก็ลืมนครศรีธรรมราชนะคะ ร่อยเกาะเหาะร่อยเหรอคะเราใหม่ๆลอยเกาะรอยเกาะ เหาะร้อย ห้อยย้ายไข่แดงแรงธรรมะอ่าพยายามที่สุดแล้วนะคะนักเรียนได้แค่นี้เอาเรามาเราดูรอยรอยเกาะรอยเกาะแปลว่ารอยเกาะแปลว่า ร้อยเกาะ เหาะร้อยแปลว่าอะไรเงาะอร่อยค่ะห้อยใหญ่นักเรียนน่าจะลอง เดาออกคำนี้แปลว่าอะไรคะ หอยใหญ่ไข่แดงก็แปลว่าไข่แดงนะคะ แรงแรงธรรมะอ่าแปลว่าแหล่งธรรมะนั่นเองนะคะส่วนในอันต่อไปนะคะบทต่อไปนะคะ อ้าวเขาให้นักเรียนค้นหาค่ะค้นหานะคะค้นคว้าภาษาถิ่นนะคะหนึ่งภาคนะคะเลือกเลยค่ะชื่อผลไม้ชื่อสัตว์กับผลไม้ไม่ต้องเป็นภาคเดียวกันก็ได้นะคะให้นักเรียนเลือกมาเลยเช่นชื่อผลไม้ภาษาถิ่นอ่ะคุณครูเป็นคนอีสานบักฮุ่ง อ่าแปลว่ามะละกอเป็นต้นนะคะ ชื่อชื่อสัตว์อ่ะคุณครูก็ขอยกตัวอย่างภาษาอีสานอีกนะคะคุณครูรู้จักภาษาอีสาน เอ่อก็คือกระปอมขี้กระปอมแปลว่า เอ่ออะไรนะอยู่ดีครูก็นึกไม่ออกเดี๋ยวนะขี้กระปอมแปลว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูหาไปขี้กระปอมแปลว่าแปลว่าเอ่ออะไรนะกิ้งก่าค่ะนักเรียนกิ้งก่าอ่ะแบบนี้นะคะเป็นต้นให้หนูยกตัวอย่างมาสามอันนะคะเสร็จแล้วอันต่อไปนะคะให้นักเรียนสังเกตการเขียนสะกดคำแล้วออกเสียงในภาษาถิ่นนะคะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะสรุปให้ได้ใจความสำคัญนะคะให้เข้าใจแล้วเขียนส่งมานะคะอ่ะต่อไปเรามาดูนะคะหน้าต่อไปนะคะข้อต่อไปหน้าหนึ่งร้อยเก้าค่ะหนึ่งร้อยเก้าเรามาดูภาษาถิ่นเหนืออีกสักรอบหนึ่ง อ่ะลองอีกรอบหนึ่งนะคะ <coughs> ถ้าไผไปแอวบ้านเฮาจะปาเปิ้ลไปผอดอยสุเทพ อ้าวไผแปลว่าอะไรคะนักเรียนไผแปลว่าใครนะคะแอลแปลว่าเที่ยวนะคะบ้านเฮาแปลว่า บ้านฉันนะคะปาเปิ้ล อ้าวคุณครูเขียนผิดอีกแล้วนะคะขอโทษด้วยปาเปิ้ลนะคะก็คือพาเขานะคะผอก็คืออะไรคะดูนะคะเอ่อดู นักเรียนเห็นไหมคะคำว่าเฮามีคำว่าเฮาเหมือนกันเมื่อกี้ภาษาอีสานคุณครูแปลว่าเฮาแปลว่าเราแต่เฮาในภาษาเหนือแปลว่าฉันนะคะเห็นไหมว่าเป็นคำเดียวกันแต่ละถิ่นใช้คำที่ต่างกันอ่ะต่อไปเราไปดูภาษาอีสานค่ะเอื้อยกินตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ เอื้อยกินตำบักหุ่งกับปิ้งไก่เอื้อยคือใครเอื้อยคือพี่สาวค่ะเมื่อกี้ครูพูดถึงไปแล้วบักฮุงบักฮุงก็คืออะไรตำมะละกอหรือว่าส้มตำในภาษากลางภาษาไทยมาตรฐานปิ้งไก่ก็คือไก่ย่างนะคะปิ้งไก่ก็คือไก่ย่างอ่ะต่อไปเราไปดูภาษาใต้ค่ะภาษาใต้ คนหมู่บ้านนี้รักษาวัวกันทั้งเพ อ้าวคำว่ารักษานักเรียนเห็นไหมคะรักษาแปลว่าอะไรแปลว่าเลี้ยงนะคะทั้งเพ